สวัสดีค่ะ VJ Natty มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ Natty จะพาเพื่อนชาว Modess Update Trend เนี่ยแพ็คกระเป๋าค่ะ บินไปถึงนู่นเลยค่ะ บินไปถึงเกาหลีเลย วันนี้นะคะเราจะไปเกาะติดสถานการณ์ค่ะ การถ่ายทำปกอัลบั้มแล้วก็photobook ของพี่ Natthew AF5 ค่ะ กับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรก Natthew The Passion ค่ะบรรยากาศจะน่าสนุกสนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บุกมาท้าลมหนาวแบบนี้นะคะ พี่ Natthew ก็ไม่ทำให้แฟนๆเนี่ยผิดหวังแน่นอนค่ะ เริ่มจากสำรวจ location ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ กับการโพสท่าเท่ๆ เก็บความประทับใจใส่ไว้ใน photobook แบบนี้ค่ะ
เอาละครับผมก็เราย้าย location ถ่ายแบบไปหลายที่แล้วนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้นะครับที่นี่ครับผมคลองชองเกชอนนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับผมในกรุงโซลประเทศเกาหลีครับคลองนี้สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีสภาพแบบนี้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเน่าแล้วก็ดูไม่สวยงามแบบนี้นะครับตอนนี้ได้รับการพัฒนานะครับจนสวยงามอย่างทุกวันนี้นะครับผมน้ำก็ใสแล้วก็โดยรอบเนี่ยสวยงามมากๆนะครับตรงขอบขอบนี่เกาะเป็นน้ำแข็งแล้วนะฮะการถ่ายแบบวันนี้เนี่ยรับรองว่าภาพสวยงามจากทั้ง location ที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศความหนาวที่สวยงามเช่นกันนะฮะ Natthew The Passion in Korea.
เบื้องหลังยังน่าสนใจขนาดนี้นะคะ เบื้องหน้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็อดใจรอกันไว้เลยค่ะ เดือนเมษายนนี้นะคะ เจอกันแน่นอนค่ะ กับอัลบั้ม Natthew The Passion ที่มาพร้อมแพ็กเกจพิเศษค่ะ วันนี้นะคะเราได้สัมผัสบรรยากาศที่โอ้โหหนาวได้ใจ แล้วก็ภาพบรรยากาศการทำงานที่สนุกสนานไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่หมดค่ะ วันนี้นัตตี้ก็มีทิปดีๆมาฝากเช่นเคยในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เพื่อนๆที่มีผิวแห้งนะคะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยก็คงอยากจะมีผิวที่ชุ่มชื่น ดูสุขภาพดีใช่ไหมคะ วันนี้นัตตี้มีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะล้มตัวนอนในห้องแอร์ที่เย็นสบายนะคะ ควรจะใช้กระบอกฉีดน้ำฉีดให้เป็นละอองเนี่ยทั่วทั้งห้องค่ะ อากาศในห้องก็จะชื้นขึ้น ตื่นขึ้นมาก็สามารถบอกลาผิวแห้งได้แล้วละค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของนัตตี้ก็หมดลงแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ กับกิจกรรม Modess K-pop to You ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ แล้วเพื่อนๆส่งมาตามตู้ปนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆนะคะจะได้ลุ้นเป็นหนึ่งในผู้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีที่เพื่อนๆชื่นชอบค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็รีบๆส่งกันเข้ามาค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีมากๆค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่านะคะ ที่พาเราเนี่ยไปเช็ค Trend ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน Trend หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Modess การปกป้องที่สบายกว่า